ออกจากห้องบัดนี้ผมก็เลย อั่น ย่างไปเบิ่งปฏิทิน
อืม
บัดนี้ผมเลยเห็นมันเป็นเลขสิบห้า สิบห้าค่ำ
อืม ครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางสัปเหร่อน้อยครับ จักอยู่ทางไหน ยางหาก่อนครับ เอฟ ซี ครับผม นะ เพิ่น มาอยู่วัดนี่แหละเป็นประจำนะครับ เอฟ ซี ครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของสัปเหร่อน้อย เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม สงสัยสิแม่นเพิ่นอยู่ทางปุ่นละกับปูครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่น สีบัวหนีจากขางปูจากเทีย นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เลขของเพิ่นกับเขาเด้อครับเด้อ เพราะว่าเพิ่น ฝันว่าเพิ่นตื่นขึ้นมา ไปเบิ่งปฏิทิน เป็นสิบห้าคำ เดือนสิบเอ็ดว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็เพิ่นก็มาตีกอง เลขยกกองเพิ่นก็บ่เขาแต่ว่าโตฟันเพิ่นฝันเห็นเขาตั้งแต่ที่แรกเนาะครับเนาะ ครับ ตามแนวทางของ สัปเหร่อน้อย เอฟ ซี ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับนะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางสัปเหร่อน้อยวันนี้ ฝันหรือยังครับ ได้ยินแต่เสียงคุยกัน อยู่พี่ อยู่ ศาลาข้างล่างพี่ครับ เอฟ ซี ผม อยู่ทางพี่กับบ่ใครได้ย่างมาจากเทียเด้ มื้อนี้ก็เลย ย่างก็เบิ่งบักท่านก็เต็มต้นครับ เอฟ ซี ครับผมดกเต็มต้น บ่มีคนกิน นะครับเนาะ มาได้แท้มันเพิ่นเพิ่น ลงมาอยู่พี่ครับ เอฟ ซี ครับผมเอา โอ้กำลังนั่งสมาธิอยู่สัปเหร่อน้อยครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ นั่งสมาธิอยู่ อ้าถูก สงสัยนั่งสมาธิเอาเลขให้บ่ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
เอามีหยังไว้สิว่าบัดนี้ มีใส่ ปู่มีให้แขกมาแล้ว เออ
มาตรการปู ครับผมครับผม ไหนปู ครับเศร้าแล้วปูหายแล้ว เขาโรงพยาบาลออกมาแล้วปูครับ ครับ โอ้ครับผม ครับผมครับ ครับ หนาวอยู่ปุ๊ แต่ว่าบ่ปานใดครับ อากาศอยู่ในไร่สดคุณนะครับ ผมผมไร่สดไปเล่นรถมือได้ว่า ผมคิดกันบ้านออกอยู่ ครับผม ครับ ไปหาปูอยู่ครับ
เออดีดีแล้วมันตั้งกล้องให้เลย
ครับผม ครับ ครับเปิดหน่อยกำลังนั่งสมาธิครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ ว่าเป็นผู้เฒ่าหน่อยครับ เอฟ ซี ครับ
เนี่ย
โอ้ ปู
ปูว่านั่งสมาธิว่าซั่น
อืมโอ้ปูว่านั่ง
นั่งโดนเติบเนี่ย
เออนั่งโดดเติบแล้ววะติ
เนี่ย
อ่า
นั่งโดนเติบแล้ว
สวัสดีน้องไผ่ อ่า
อ่าวันนี้น้องไผ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
มากำลังนั่งสมาธิอยู่พอดีครับ เอฟ ซี ครับ อ่า
อีปูว่านั่งโดนแล้ว
เออ
โอ้
อันไหนอีกโทษมาทีโอ้โทษมานี่โทษ คนละมองเป็นยังไงลูกละ ปีใหม่มานี่ โอ้ยเห็นน้องพักสลงว่ามันผู้เฒ่ามาทางไหนยาง
เออ
โอ้ยผู้เฒ่าทางไหนยางอยู่ขอบวัดนี่ว่าสันว่าย้วนปะแถวกำแพงนี่ว่าสัน
อืม
เดี๋ยวมาเห็น อืม ไม่ได้แท้มันผู้เฒ่าไผ่ กำลังที่มานั่งสมาธิอยู่ โอ้ อืม ฝันบ่ลูก นั่งสมาธิได้บ่ลูก นั่งสมาธิบ่เห็นบ่ อืม
ต้องมากับพันเดต่อเลยเต้
เห็น เออ เออตอน แห่งว่างวดที่แล้วหัน บักลาฝันอันฝันจังไดก่อ ว่าว่าว่าดังๆแล้วลูกให้ เอฟ ซี ฟังแหน่เพิ่นอยากได้ยิน นี่ที่เอาคุณบ่ ค่อยใกล้อยู่นี่มันไกลโพดเนาะ
เออเอาทั้งผลมันไกลฝด
อืมมันไกลโพด
มาเลยมา
เอฟ ซี ว่า น้องน้องไผ่ทำไมไม่ค่อยพูดว่าสันว่า
เอาเลขบ่เบิดเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
เออ
มันเบอร์หน่อย
คนบ่หน่อยคนบ่บ่หลาย
เออเป็นเป็นคน เป็นคนบอกหน่อยๆครับพี่เชคครับผมถามคำตอบคำนะครับเนาะ
เป็นอย่างไรว่าหัดขึ้นนางมาหัดขึ้นได้เห็นนางสมาธิปูบอกนางหรือยังไง
โอ้ รอก็เก่าตัวนี่
ฮะ ปู่บอกให้นั่งบ่
เออ
นี่แหละอยากลองนั่งเบิ่ง
อืม
ถามปู่ว่าไงก่อน
นั่งเรื่อย นั่งเรื่อย
เออ โอ้มาบัดนี้ปีใหม่รอก็เก่า
เออ
อืม ของขวัญ เตรียมไว้พร้อมแล้วบัดลงจากรถมาเอาลงจากบ้านมาเริ่มเอาหอดของขวัญมาให้ปีใหม่เอาบ่ไปยังเที่ยวหลัง
เออ เดี๋ยวเราจะมามา
เออ เออเที่ยวหลังเข้ามาพอดีได้เลขพร้อม
อืม
เป็นยังไงก็ลูก อัน ว่างวดที่แล้วหัน คือเห็นคักเห็นแน่ไทเลขอะ ฮะว่าเอาให้ฟังในลูกว่า ลุกขึ้นมาตีห้านี่ มาเห็นเลขเอียงก่อนลูก
ผมลุกขึ้นมาตีห้าบัดนี้ผมก็เลยออกจากห้องครับ
เออ เออ
ผมออกจากห้องบัดนี้ผมก็เลย อั่น ย่างไปเบิ่งปฏิทิน
เออ
บัดนี้ผมเลยเห็นมันเป็นเลขสิบห้า
เออ
สิบห้าค่ำ
ครับอืม อืม
บัดนี้ผม ก็เลยไปเบิ่งเดือนเป็นเดือนสิบเอ็ด
อืม
บัดนี้ผมก็เลยลงมาวัด
อืม
ผมก็เลย อั่น ลงมาหาปู่
อืม
ปู่ก็เลย อั่น ชวนผมไปตีกลอง
เออ
บัดนี้ อั่น ปู่ไปหยิบไม้ตีกลองบัดนี้ผมเลยเห็นเลข
อืม
ห้าแปดสองหมด
ครับ
โอ้ตอนที่เห็นเลขอยู่หน้ากล่องบ่ลูก
ครับ
สามตัวห้าแปดสอง
ครับ
อืมแต่ว่าเลขนี่
เลขสิบห้าดิที่ฟังประชัดเนาะ
เอ่อ สิบห้าฟังบ่ชัดจังไดก็ฟังชัดมาตัว
ผมนี่สิ <laughs> โอ้ย
เออ
เอฟ ซี เลยผ่านไปพี่น้องเอฟ
เออ
ซี
บ่ฟาดแล้วได้อยู่เด้อล่ะ
คอยนี่ที่
<laughs> เอฟ ซี ได้อยู่นี่โอนมาสองร้อยนี่สิให้
ผู้ใดโชคผู้ใดหมานพี่น้อง
น้องไผ่เนี่ยเออ
เอฟ ซี ทุกท่าน
เอา พอดี เอา มันยังอีกบาทนี่เดี๋ยว
สายเข่าอีกแล้ว
เออสายเข้าอีกแล้วไม่แล้ว
สายใหม่เลยประกาศฝันไปวันเนี่ย
ครับผม
บ่ครับ
วันนี้ฝันตองวันเลย ปีใหม่ไปเที่ยวสายปีใหม่น่ะ
ครับห้า
คือ
ปีใหม่อยู่เรือนครับ
ห้าแปดเจ็ด
หาบ่เห็นเลย พอมาหาก็บ่เห็น
ครับ เก้าสี่
มือมือวันที่หนึ่งพอมาหาก็บ่เห็น
เก้าสี่ห้าสี่ เก้าสี่ห้าสี่
กดติดตามรอไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ
กดติดตามรอไว้
ครับสองห้าแปดเจ็ดสองหกหกเก้าสี่ห้าสี่
หาชุดตรงวันน้องไผ่ครับพี่น้อง เอฟซี ทุกท่านว่าเพิ่นว่าบ่บ่ทันฝัน
ครับผม
บ่ทันฝันติ
ครับผมครับ
ครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
บ่ทันฝันมีเลขมากบ่
อืม
ก็ มีอยู่ครับ
รามักก็ได้หรอก
อืม
ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง โอ้หนึ่งหนึ่งตามมาแต่พุ่นบ่ลูกเดือนสิบเอ็ดทันบ่ โอ้ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
มักเลขมากแล้ว
เออเลขมัก
เอาเลขมากไปจากก่อนเลขฝันบ่ทันได้
เดี๋ยว เอาให้น้องไปก่อน เอฟ ซี โอนมาพอดี อ่า เอาลูกละ บ่ทันได้
อ่ะ
นั่นดอก เอาขา
ของทีมงานพี่น้องของผมบ่ทันมี
อ่าอ่า ครับผมหวัดดีปีใหม่ลูกละอืม
ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอฟ
ขอบขอบคุณ
ซี
เอฟ ซี นะลูก บอกลาบอกขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ครับบอกเลยลูก
ครับ
อืมอ่า แห่งว่าตัวที่มากนี่คือ ศูนย์ ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งบ่ลูก
ครับ
ต้องวัดไปสักก่อนเนาะ
อืมอันนี้เลขมักเลขชอบว่าในฝัน
หาเลขฝัน
ครับผม ตามมาเลขหนึ่งหนึ่งตามมาตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่ งวดที่แล้วน้องไผ่ฝันว่า มาเบิ่งปฏิทินเห็นเลขสิบห้ากับหนึ่งหนึ่ง
โค้งสุดท้ายอ่ะเพิ่นบ่ว่างไปน้อง เอฟ ซี โค้งสุดท้ายนำหากันบ่สั่น เพิ่นอยู่บ้านบ่สั่นพอดีมีน้องมาจากกรุงเทพเนาะ
อืม
พี่น้องเพิ่นมาจากกรุงเทพก็เลยบ่ได้เว้าได้จากัน มื้อนี้เอาชุดตองวัดเอาเลขมักไปซะก่อนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันฝัน
ศูนย์หนึ่งบ่ลูก ศูนย์หนึ่ง กับหนึ่งหนึ่ง คือว่า คือเดี๋ยวเนาะ ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่บ่คือ
เป็นไปได้เบิด
อ่า
สมองนี่
อ่า
ออกได้เบิดทุกทางพี่น้อง เอฟ ซี
อ่า นะตัวตามคือหนึ่งหนึ่งตามมาตั้งงวดที่แล้ว ตัวนี้ อ่า ละ
อ่ะงั้นเอาใครยกให้เบิ่งพี่น้องเอฟซีอันนี้เป็นชุดตองวันน้องไผ่พี่น้อง
ยกไปนะลูกเอออ่า
เอฟ ซี หรือสัปเหร่อน้อยพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม
เลขมัก
สิบเจ็ดแล้วพี่น้องบ่แม่นสิบหก
อ่า ฮะสิบหมดสิบเจ็ดดิ
สิบ สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
เอ้า
วันที่สิบหกไม่ได้ออกครับ
เอ้าคือเขียนสิบหกสนะ
เขียนใหม่ตัวเนาะ สิบเจ็ดสิบเจ็ด
แม่นบ่ สิบเจ็ดดิ
ครับสิบเจ็ด
เอา
พี่น้อง เอฟ
โอ
ซี ทุกท่านชุดตองวันน้องไผ่เอาบักหลาหันไว้แล้วพี่น้ำนะ
้ครับ อ่า อ่าเลขเป็นวันที่สิบเจ็ดเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมจะได้ไปแก้ไม่ว่าวันที่สิบหก
วัน
เขียนไว้กับสิบหกมันเคยออกสิบหกเนาะ
วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดชุดเออหกสิบแปด
อืม เออ
ชุดตองวัดก็จะเป็นศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งไว้ก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านของน้องไผ่เนาะ
ครับผม อ่าครับผม
หรือสัปเหร่อน้อยครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ฝากไว้เป็นแนวทาง
อืม อ่าโชคมานำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟซี
อ่า
ครับผม
ครับผม